แม่ฉันเคยบอกเสมอ ลูกต้องมีหน้ามีตา คนจะได้ไม่ดูถูก ฉันชื่อฟ้า ที่แม่ตั้งชื่อว่าฟ้า เพราะอยากให้ฉันอยู่ในที่สูงๆ มีคนมองมาอย่างชื่นชม ตั้งแต่เด็กฉันเรียนดี เพราะแม่บอกว่าถ้าเรียนเก่งเราจะได้ทำงานดีๆ ใส่สูทดูดีแต่งตัวสวยๆ จะได้ไม่ต้องอายญาติพี่น้องเวลาคุยกันในวงกินข้าว ฉันไม่เคยเถียงแม่เลย จนมาวันหนึ่งฉันได้งานจริงๆ อย่างที่แม่ฝัน คนในที่ทำงานก็แต่งตัวกันจัดเต็มไม่มีใครยอมใคร และฉันก็เป็นหนึ่งในนั้น ตอนเช้าฉันต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่ง แต่งหน้า ทำผม เลือกชุดที่ดูดีดูสวยมีสไตล์ รองเท้าส้นสูงสวยๆ แม้จะกัดเท้าทุกวันแต่ก็จำเป็นต้องใส่ กระเป๋าแบรนด์เนมใบละหลายหมื่นหลายแสน คนภายนอกมองมาด้วยความชื่นชม กลางวันต้องยิ้ม ยิ้มและยิ้ม ทั้งที่ในใจบางวันอยากร้องไห้ เพราะยอดเงินในบัญชีเหลือไม่ถึงพัน ในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี ฉันต้องจ่ายค่าภาษีสังคมมากมาย ค่างานเลี้ยงที่ไม่ได้อยากไป ค่าเสื้อผ้าที่ไม่ได้อยากซื้อ ค่างานแต่งงานบวช ยันไปถึงเพื่อนในที่ทำงานคลอดลูก และงานสีดำ ค่ารักษาภาพลักษณ์ที่ใครๆคิดว่าฉันสมัครใจจะดูดี แต่ความจริงคือฉันกลัวแม่เสียหน้า กลัวว่าถ้าวันหนึ่งแม่จะพูดกับใครว่าลูกสาวได้ทำงานมีหน้ามีตาในสังคมแล้วเขาจะถามต่อ ว่าทำไมลูกสาวดูโทรม ทำไมขับมอเตอร์ไซค์ ทำไมไม่มีกระเป๋าแบรนด์เนมเหมือนคนอื่น ฉันเคยคิดอยากจะลาออก บอกแม่ว่าอยากไปทำอะไรที่พอเพียง ไม่ต้องแอบหรู แม่เงียบไปนานก่อนจะพูดแผ่วๆว่า ลูกสิลาออกเฮ็ดหยัง งานนี้มันก็ดีแล้ว มันเหมาะกับลูกที่สุดแล้ว คำพูดนั้นเหมือนตอกย้ำลึกลงไปอีก แม่ไม่ได้อยากให้ฉันทุกข์ แต่แม่ก็กลัวถูกมองว่าล้มเหลวในการเลี้ยงลูก ฉันเลยต้องทำหน้าที่ต่อ ยังเป็นคนมีหน้ามีตาในสายตาแม่ แต่เป็นคนที่น่าเบื่อในสายตาตัวเอง หลายครั้งฉันยืนอยู่หน้ากระจก เห็นตัวเองในชุดสวยๆแต่งหน้าเต็ม ฉันถามกับตัวเองว่า นี่มันตัวฉันหรือเปล่า และฉันก็ยังไม่ได้คำตอบ วันหนึ่งมีสายโทรเข้ามาหาฉัน เป็นเพื่อนในที่ทำงานฉันเอง ฉันกดรับสาย ฮัลโหล ฟ้าบ่ เอื้อยมีเรื่องอยากรบกวนจักหน่อยได้บ่ เอ่อ มีหยังน้อค่ะ พอดีว่าเอื้อยนั่นอยากกู้เงินเลยต้องหาคนค้ำ ฟ้าซอยค้ำให้เอื้อยได้บ่ ฉันยืนคิดสักพักใหญ่แล้วตอบไปว่า หนูคือสิค้ำให้เอื้อยบ่ได้ดอกค่ะ ภาระหนูก็หลายคือกัน ที่เธอตอบแบบนั้นเพราะเธอรู้ดีว่าการค้ำประกันให้ใครสักคนมันจะเป็นพันธะความอึดอัดใจที่ไม่จบไม่สิ้น เธอจึงเลือกปฏิเสธไป เมื่อรุ่นพี่ได้ยินแบบนั้นน้ำเสียงไม่พอใจก็แทรกเข้ามา อีกจักหน่อยตกกะต้องกู้คือกัน จังได๋ก็ต้องพึ่งพาคนอื่นให้ค้ำอยู่แล้ว เฮ็ดแบบนี้บ่รักษาน้ำใจเพื่อนร่วมงานกันเลย แล้งน้ำใจอีหลี จากนั้นสายก็ตัดไป ฟ้าพูดกับตัวเองพึมพำว่า เฮ้ย ลำพังหนี้กูกะหลายเพราะแฮงยังสิมาให้สร้างหนี้ตืมอยู่ เช้าวันต่อมาฟ้าก็ไปทำงานเช่นเคย แต่ที่ไม่เหมือนเคยคือ รุ่นพี่คนนั้นมีท่าทีเปลี่ยนไปทั้งสีหน้าแววตาและคำพูด เสียงซุบซิบนินทาก็ตามมามากมาย แต่ฟ้าก็โนสนโนแคร์ทำงานที่แม่คิดว่ามีหน้ามีตาแบบน่าชื่นอกตรม ด้วยความที่เหนื่อยล้าสะสมมานานและความอึดอัด วันนั้นฉันเลยเลือกพูดตรงๆกับแม่อีกครั้งว่า ถ้าฉันทำงานต่อไปหนี้ฉันก็จะเพิ่มมากขึ้น แม่ก็ยังยืนยันเหมือนเดิม แม่ support ฉันโดยการขายที่นาสิบไร่ แล้วเอาเงินมาให้ฉันใช้จ่ายอยู่ในสังคมต่อไป สังคมที่คนอื่นคิดว่าฉันสบาย แต่ใครจะรู้ว่าชุดสวยๆที่ฉันใส่ รถหรูๆที่ฉันขับ กระเป๋าแพงๆที่ฉันใช้ เบื้องหลังมันไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดเลย แล้วถ้าเป็นคุณล่ะ ยังเลือกที่จะทำงานนี้ต่อไปหรือไม่